สวัสดีค่ะวันนี้จะมาดูโรงหนังค่ะ
เอาพูดชัด
วันนี้จะมาดูโรงหนัง
ๆดูหนังดูหนัง
ที เชอะไร เทลัสสิก แคทค่ะ
จูราสสิก
นี่นะ นี่
ไหนดูหนังเรื่องอะไรนะไปดูดูสิ
จูราสสิครัแบบนี้ค่ะนี่ในหน้าจอให้ดูอยู่
เดินไปชี้สิเดินไปชี้สิหนังเรื่องอะไร
นี่ค่ะ
จูราสสิคเวิลด์
จูราสสิคเวิลด์
ซื้อตั๋วยังลูก
ซื้อไปแล้วจ้ะ
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นกินไหมหรือไม่กิน
กินจ้ะ
ไปหนังเข้าฉายแล้ว
เดี๋ยว อยาก
หนังฉายแล้วนะ ไม่เอาป๊อปคอร์นใช่ไหม
โอ้ยหนังไม่ฉายเลย หนังไม่ฉายเลย มีคนไปดูหนังเรื่องอะไร
อ่ะหันหน้ามาก่อน
จะซื้อนะนี่นี่ แล้วก็แบบนี้ นี่ก็แบบนี้นี่แบบนี้แล้วก็แบบนี้แพงมาก
แพงมากมันเป็นรูปมันเป็นรูปแบบนี้นะลูกเห็นไหม
เลยแพง
อ่าสามร้อยยี่สิบบาทอันเป็นรูปแบบนี้ก็แพงเห็นไหม
<laughs> เยอะกว่าอีก ขนม ขนมไม่ใช่ป๊อปคอร์น อ่ะแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย
อ่ะ